มาพี่น้อง จุอีกแล้วมื้อนี้โอ้กินน้ำเปล่ากันพี่น้องเลย แก่ข้าวแก่ข้าว พี่น้องเลย นี่ สวยๆ อื้อหือ อื้อหือ
อะไรนะ ฮะ
อื้อหือ
อ่า
อืม คำพี่น้อง สองคำไปเลย ไม่ตวงนะพี่น้องเนาะ
เผ็ดจัง
อื้อหือ
แต่ก็อร่อยนะ
จวดครับผม